ครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมชัยแม็กกู๊ดคาร์นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์นะฮะเจอผมที่ไหนก็แสดงว่าวันนี้ต้องมีการส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้าเป็นอย่างแน่นอนนะฮะวันนี้เราก็ส่งมอบรถยนต์คันสวยนะครับให้กับพี่ตูนสวัสดีครับพี่ตูนสวัสดีครับรถสวยมากๆเลยนะครับ ทำไมถึงมาซื้อรถที่แม็กกู๊ดคาร์ครับเนี่ย
หนึ่งใกล้บ้านสองมีเพื่อนบอกว่าบริการดีค่ะ
อ๋อใกล้บ้านแล้วก็บริการดีเนาะ
ค่ะ
โอเค เลือกรถคันนี้ทำสัญญาวันเดียวอนุมัติรับรถเลยนี่
ใช่ค่ะ
โอ้ง่ายมากๆเลย
ใช่
นะฮะรับรถไปแล้วเนี่ยจะแนะนำญาติพี่น้องหรือใครๆมาซื้อรถกับแม็กกู๊ดคาร์อีกไหมครับพี่ตูน
แน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะโอเคพูดเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับเผื่อแฟนต่างชาติ
โอ้อย่าเลยค่ะ
อย่าเลยนะครับโอเค ถ้าอยากเป็นลูกค้ากับแม็กกู๊ดคาร์และรถคันสวยๆ แบบนี้นะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ที่นะฮะ085 267 7704 และ 0948288562 วันนี้ผมชัยแม็กกู๊ดคาร์นะพร้อมกับพี่ตูนต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ตูน สวัสดีครับ บ๊ายบาย